สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปอยู่เนาะจ้า อยากมาเป็น เอฟ ซี ใหม่ของป้าแอ๋วก็อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เฮ็ดคลิป อ่า แชร์ประสบการณ์แนะแนวการเลี้ยงหมู สายพันธุ์หมูป่าลูกผสม หรือว่าหมูดำพื้นบ้าน หรือว่าหมูป่าสายพันธุ์แท้เนาะจ้า ในคลิปนี้เนาะ ป้าแอ๋วนั่นมาถ่ายคลิปวิธีการเลี้ยงลูกหมูนมขวดของป้าเนาะจ้ะ วิธีชงนม วิธีป้อนนมลูกหมูเนาะ มาถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะจ้ะนมที่ป้าแอ๋วอั่นชงให้ลูกหมูกินเนาะจ้ะ ลูกหมูที่แยกออกมาจากแม่เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านนี่มีอยู่เจ็ดโตจ้ะพี่น้อง เนี่ยต้องชงนมสามแก้วจ้ะ ตอนนี้เพิ่นอายุได้สิบห้ามื้อแล้ว ก็เริ่มกินนมหลายเนาะจ้ะ เริ่มกินนมปริมาณหลาย ต้องชงนม อั่น ครั้งละสามแก้วเนาะจ้ะ ให้เพิ่นกินทุกสี่ชั่วโมงเนาะ นี่ลูกหมูของป้าแอ๋ว แก้วละสามช้อนนี่พี่น้อง ช้อนพูนๆเด้อ แก้วละสามช้อนนี่ป้าแอ๋วชงให้เพิ่นกิน ถุงหนึ่งก็ได้บ่ดะ บ่หลายมื้อเดะจ้ะพี่น้องก็เบิด นี่ล่ะจ้ะ ลูกหมูเจ็ดโต บัดนี้เราก็เติมน้ำร้อน น้ำร้อนนี่เราก็บ่เอาร้อนแรงเด้อจ้ะ ต้มให้มันสุกแล้ว เราก็เอามาพักไว้ให้มันอุ่นซะก่อนจักหน่อย เราจั่งค่อยเติมลงในแก้วนมเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็คนให้มันละลายเนาะจ้ะ เข้ากันกับน้ำ ละลายน้ำให้มันเบิด ถิ้มไว้ให้มันอุ่นจักหน่อย กะว่าเอามือจุ่มเบิ่งแล้วมันบ่ บ่ร้อนแรงนะ เอาให้ลูกหมูกินบ่ต้องรอให้มันเย็นเลยเด้อจ้ะ ให้กินแบบอุ่นอุ่นน่ะกำลังดี เอาให้ลูกหมูน้อยกิน ชงพักไว้ก่อนเดี๋ยวจั่งสิเอาใส่ขวด พอมันอุ่นได้ที่แล้วก็เติมใส่ขวดแล้ว ก็ขวดนมลูกคนกินนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ขวดนมเด็กน้อยนี่ล่ะ ป้าแอ๋วเอามาเลี้ยง หัวนมก็แบบของเด็กน้อยนี่ล่ะ เติมใส่แก้วละขวด ก็สิเหลือแก้วหนึ่ง เดี๋ยวไปป้อนซะก่อนจั่งสิเติมอีก นี่ล่ะจ้ะ การชงนมให้ลูกหมู เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการป้อนของป้าแอ๋ว ช่วงนี้ก็วุ่นวายกับการเลี้ยงลูกหมูนมขวดจ้ะพี่น้อง บางที อั่น ผู้ใดคอมเมนต์มาหรือว่าทักมาหาป้าแอ๋วก็จะตอบช้าแหน่เนาะจ้ะ ช่วงนี้วุ่นวายอยู่กับลูกหมู อั่น ก็มีงานข้างนอกเฮ็ดนำคือกัน ก็เลยยุ่งยุ่งแหน่จ้ะช่วงนี้ นี่ล่ะจ้ะ ก็มาป้อนเพิ่นนี่ก็ต้องจับป้อนทีละตัว ขาก็เอาลงข้างล่างบ่ได้เดะจ้ะพี่น้อง มันดุนมันดันนี่เจ็บเบิด ข้อขาก็ต้องยกขึ้นไว้ข้างบน เป็นแซวแซวอยู่อยากกินนม แข็งแรงดีทุกตัวอยู่จ้ะรุ่นนี้ นี่ล่ะจ้ะวิธี อั่น เลี้ยงลูกหมูนมขวดของป้าแอ๋วเนาะ มาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งสำหรับ อ่า พี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่เนาะ บ่ทันเคย อั่น เลี้ยงลูกหมูนมขวด มาเฮ็ดลงให้เบิ่ง เพราะว่าก็มีผู้ถามมาหลายคนอยู่เนาะว่า อั่น ป้าเอานมหยังให้ลูกหมูกิน เลี้ยงแบบใดลูกหมูนมขวด มาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเผื่อว่าผู้เลี้ยงหมูนำกันจะเจอปัญหาคือป้าเนาะจ้ะ สำหรับอยู่ฟาร์มป้าแอ๋วนี่ส่วนหลายที่ป้าแอ๋วแยกลูกหมูออกมาเลี้ยงนมขวดนี่คือว่าลูกหมูนั่นเกินเต้านมแม่เนาะจ้ะ เพิ่นเป็นแม่หมูลูกดก อั่น ออกเกินเต้านมแม่ก็ต้องแยกมาเลี้ยงนมขวดอยู่บ้าน อั่น แม่หมูส่วนหลายก็จะมีสิบสองเต้าสิบสี่เต้าเนาะจ้ะอยู่ฟาร์ม นี่ล่ะจ้ะกินนมอิ่มแล้วก็ออกไปหาแล่นเล่น กำลังขี้ดื้อจ้ะ อายุได้สิบห้ามื้อแล้ว ป้าแอ๋วก็ฉีดวัคซีนธาตุเหล็กให้เพิ่นแล้ว ลูกหมูเจ็ดโตเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อั่น มาเฮ็ดคลิปแชร์ประสบการณ์เว้าคุยสู่กันฟัง สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่เนาะจ้ะ สนใจใน อั่น อาชีพการเลี้ยงหมูก็อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลของป้าแอ๋วจ้า กดกระดิ่งนำพร้อมเขาจะได้แจ้งเตือนเวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงในช่อง YouTube เนาะจ้ะ จะได้เบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้า ทั้งบ้านเรานำทั้ง สปป.ลาวนำเนาะจ้า ที่เบิ่งคลิปนำกันมาตลอด อ่า จั่งใดในคลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่เนาะจ้า จะมีเรื่องหยังมาเว้าคุยสู่กันฟังอีก เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของเราเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีความสุขสุผู้สุคนเด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อ่า ป้าแอ๋วว่าจะมาเฮ็ดคลิป อ่า วิธีการ อั่น เลี้ยงหมูให้มันเชื่องเนาะจ้า ในคลิปหน้าจะเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่ง พ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า